เปิดความเชื่อช่างตัวจริงในวันนี้ ผมจะพาไปเชื่อในความทนทาน ด้วยวิธีการถนอมเครื่องยนต์เกียร์ออโต้ที่อู่ตลิ่งชัน car แคร์ครับ สวัสดีครับคุณลุง วันนี้ผมเอารถเกียร์ออโต้ที่เป็นรถซีดานนะครับมาขอคำปรึกษาหน่อยครับว่าคุณลุงมีเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรไหมที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรักษาเกียร์อยู่ได้นานคงทนเลย
การที่จะรักษาให้คงทนมันก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตรงเวลาดูแลมันมั่งมันแห้งก็เติมมันเกินรอบเยอะก็ควรจะเปลี่ยน
ครับ
แล้วก็เวลาจะเข้าเกียร์ต้องเหยียบเบรกให้สุดถอนเบรกให้สุดให้รถหยุดนิ่งสนิทแล้วถึงจะเข้าเกียร์ได้ไม่งั้นเกียร์กระตุกพอกระตุกแล้วเกียร์เสียหายเครื่องก็เสียหาย
ครับ ครับผม ครับ อย่างพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์นะครับคุณลุงคุณลุงมีเทคนิคทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันสามารถทนทานแล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับคุณลุง
ก็ไม่หนีการดูแลการดูแลนี่สำคัญมากงั้นถ้าจะถนอมให้มันยืนยาวก็คือต้องใส่ใจกับการบำรุงรักษาเนี่ยเป็นหัวใจเลยใช้น้ำมันเครื่องให้ตรงสเปค
ครับ ครับ
แนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเนี่ยตามสภาพเครื่องยนต์
อย่างรถบ้านที่เราใช้กันเนี่ยแสนถึงแสนห้าเนี่ยคุณลุงต้องใช้น้ำมันเบอร์อะไร
อ๋อยังถือว่าเป็นรถใหม่ ศูนย์ ดับเบิลยู หรือ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ใช้ได้หมดถ้าเลขไมล์มากเกิน สามสี่ แสนแล้วมันจะต้องเปลี่ยนน้ำมันแล้วเครื่องยนต์เป็นเก่าเข้ามันจะมีหลวมหลายๆอย่างออกทางท่อเสียออกทางวาล์วลูกประเก็นนู่นนี่นั่น
อ่าครับ ครับ ครับ
คุณก็ใช้หนืดหน่อยเอาสี่สิบใส่เข้าไปใช้น้ำมันให้มันเหมาะสมกับรถ
ครับ ครับ
รถมันก็ทนต่อไป
หลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากช่างตัวจริงแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจาก Valvoline แล้วเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ความเชื่อกันครับไป หลังจากได้เจอช่างตัวจริงก็ทำให้เราเข้าใจรถเข้าใจเลือกน้ำมันเครื่องให้เหมาะกับเครื่องยนต์ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ต้องลองและจะเชื่อเชื่อแล้วเปลี่ยนมาใช้น้ำมันเครื่อง Valvoline น้ำมันเครื่อง Valvoline เชื่อในพลังปกป้องของตัวจริงสำหรับครั้งหน้าเราจะไปเปิดความเชื่อได้ที่ไหนรอติดตามได้ที่ Facebook Valvoline Global Thailand ครับ